อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Identity V อ่าฮะขั้นตอนแรกเราก็ปั่นไฟก่อนเลยนะคะ ปั่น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  ปั่นไปให้เสร็จสิ้นสักทีนะทุกคน เออลืมบอกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน เกม ไอโหมดเลยนะแปด วี สอง หรือเปล่านี่แหละ ใช่แหละ อาจจะใช่มั้ง แล้วทีนี้เราก็มาซื้อของนะ ซื้อของใช้ชีวิตประจำวันนะทุกคน เราจะซื้อเป็นเอิ่มยูฟอเรียนะ น้ำหอมนะ แล้วก็วิ่งความเร็วสักนิดนึงอะ เนาะ วิ่งความเร็ว อยากเร็วๆ อยากไปไวๆ อ่า ต่อไปเราไปขึ้นรถไฟนะทุกคน ไปเลยค่ะ ว้ายตาย ใครมันมากดต่ออีกเนี่ย ฉันอยากลงจุดนี้ ฉันก็ต้องไปลงจุดใหม่อีกอะทุกคน ปั่นอีกละ เจอฆาตกร no สน no care ค่ะ ไม่ต้องแคร์ค่ะ อ่ะ มาขึ้นมาหมุนสักนิดนึงนะทุกคน อุ๊ย อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง อยากช่วยเพื่อนนะ อุ๊ย โดนช็อกสุดขีดเลยค่ะทุกคนค่ะ โดนขีดน้ำหอมไปหนึ่งที อื้อหือ โอ้ย จะบ้าตายรายวัน ฉีดยาฉีดนมก่อนเนี่ย มันตามมาทุกคน อืม ฉีดน้ำหอมไปหนึ่ง อืมอืมอืม ถอยกลับมาคืนนะทุกคน โอ้ย จะข้ามไหมไม่ข้ามเราไม่ข้ามหรอก แต่ว่า มันก็มองไม่เห็นนะทุกคน ตามไม่ทันนะ เอาไปข้ามอะไรก่อนอีก งงมากแม่ แวะฉีดแวะพักก่อนแป๊บหนึ่ง ช็อตเด็ดทุกคน พับมันไปเลย ใครบอกให้มันเดินมาล่ะ ไม่ดูตามไม้ตาเรือเอง แล้วก็พับไปสิคะลูก แวะพักตัวนี้ก่อน พับใส่อีกค่ะทุกคน โอ้ย หนีก่อน พับหลายพับมาก เหนื่อยเจ๋เหนื่อยแล้วลูก อ่ะ ระหว่างนี้เราก็แพ็ค เออ แวะเติมก่อนนะ แวะเติมแวะฉีด ฉีดโบท็อกซ์ก่อน อ่า ฆาตกรอีกฝั่งหนึ่งไล่ตามอีกอ่ะ อ่ะ มาแวะซื้อของแป๊บของหมด เอาน้ำหอมอีกสองนะทุกคน เอาอีก ยาห้ามเลือด เอาไปให้หมด เอาปั่นต่อค่ะ ต่อ ปั่นให้มันเสร็จๆไปอีกเครื่องเดียวเนี่ย อ่ะแวะพักก่อน ทีนี้รอคนล้มก่อนล้มล้มก่อนนะทุกคน รอคนล้มก่อน ทีนี้เราค่อยจุด เอ้าไอ้หมอมันจุดหาอะไร งงมาก งงสุดๆ เดี๋ยวเราเหมือนเราเห็นฆาตกรขึ้นมาหมุนอีกหนึ่งกลุ่ม อืมทีนี้เราจะออกแล้วนะ แต่ว่าเราลังเลอ่ะ จะออกหรือไม่ออกดีนะ แต่เราก็อยากไปช่วยเพื่อนนะ ไปช่วยก่อน อุ้ย เจอไอ้ตัวนี้อีก แต่เราไม่อยากออกอ่ะ เราอยากช่วยเพื่อน มันก็ตามมา ถอยหลังกลับ อันนี้พอทีนี้จะออกอะนะ แต่ว่าอ่ะหายไปอ่ะไม่ออกดีกว่า แต่ว่าเราอยากไปช่วยเพื่อนอีกเก่าทุกคนทั้งสองคนเนี่ย ช่วยดีไหมวะ ช่วยก็ช่วยอ่ะ ไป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  แต่ว่าขอซื้อของ อุ๊ย อุ๊ย มันมาเฝ้า แต่อยากซื้อของอะ ซื้ออะไรดีวะ แต่ว่า อุ๊ย สองคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางช่วยก่อน ช่วย กลับคืน แต่ว่าอะไร อยากช่วย แต่ว่าเราก็อยากช่วยอีกคนนึงอะ ทำไงดีนะ จะช่วยในวะ แต่ก็ซื้อของก่อนนะ ซื้ออะไรดีวะ ซื้อ ซื้อปืนดีกว่า ซื้อปืนเอาไว้ยิง อุ๊ย เราเจอมัน อุ๊ย ช็อกสุดขีด แต่ไม่ล้ม เพราะว่าเรามี เราไม่ล้มอะ ไม่รู้ มันไม่ล้มอะ ช่างมันเถอะ แต่ว่าเราคิดว่าเราจะออกแหละ ออกดีกว่า อ้าว อุ๊ย อุ๊ย เครื่องค้าง คือแบบ มันกดไม่ติดนะทุกคน แล้วก็ อื้อหือ อดเลย อ่ะ แล้วก็ โอ๊ย คานออกดีกว่า เพื่อนช่วยเราหน่อยอ่ะ เราไม่ตั้งใจจริงๆ มันคือ อุ๊ย ช่วยสิ ช่วย โอ๊ย ตุยเย่มากแม่ โอ๊ย ทีนี้จะออกก็ต้องออกจริงๆแล้วนะ ทีนี้จะไม่ลังเลกันนะทีนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะทำอะไรก็รีบทำ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสอีกแล้ว ว่าเราจะไม่รู้เราก็จะไม่มีโอกาสไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย